กลอนสอนใจให้คิดดี พูดดี ทำดี คิดดีเถิดชีวิตสุขทุกเมื่อ สิ่งเอื้อเฟื้อแบ่งปันวันสดใส ปลูกความคิดเมตตาในหัวใจ เติมโลกใหม่ด้วยรักสมัครสมานพูดดีนั้นคำกล่าวคล้ายพรศักดิ์ ปลอบใจคนให้รักและเบิกบาน คำสุภาพปลอบใจในวันวาน สรรสร้างบ้านแห่งใจในมิตรธรรม ทำดีเถิดก่อเกิดสุขสดใสช่วยเหลือใครเติมเต็มความสุขล้ำ แบ่งปันกันไม่หวังผลตอบคำ คือหนทางนำจิตพิชิตดี สามสิ่งนี้แนวทางสร้างความสุข ร่มเย็นทุกหัวใจในวิถี เริ่มจากตัวกระจายสู่ธาตรี